โอ้นั่งท่านี้เลยเหรอ โอ้ขนาดนี้เหรอคนหล่อเนี่ยโอ้ใครเสนอหน้าใครเสนอหน้าโอ้ผีบ้าผีบ้า ใครผีบ้า ยังกะ ยังกะ ทำไมทำตาน้อยๆ โอ้ทำทำตาน้อยๆทำไม จะไปนอนในกรงไหมล่ะมึงตื่นยังกูจะได้มึงเอาออกมา หืม ตื่นยังกะ ตื่นยังกะ โอ้ นอนเลย ตื่นยัง อ้าว เอาอ้วง ไหน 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 ตื่นยัง อือ แม่มึงนี่นะ เปิดเองเลยนะอีดอก เฮ้ย เดี๋ยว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 